เฮาสิต้มปลา
อันนี้พ่อใหญ่สุกมา สังหารโหดให้
ถีกไป
คือสันไฮโลไหม
พี่น้อง
ลีลาอีกนะ
สไตล์
สองโป้สองโป้
เขาไม่ให้มัน สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนจ้า วันนี้เฮ็ดแนวกินแลงัจ้า
คร บ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านผม สวัสดีตอน
ตอน
ค่ำๆมืดๆ
ค่ำมืดๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้โอ้
ทุ่มครึ่ง
เฮาสิต้มปลา เพิ่นไป
ปลาไปหามากับพี่นพกับพ่อปอมพ่อใหญ่สุขทันได้เลิกงานพี่น้องก็เลยบ่ได้
ปลาคอเนาะ
บ่ทันกัน นี่
เนื้อสุกเป็นกองเชียร์ให้อยู่
ปลาคอ
อันนี้พ่อใหญ่สุกมา สังหารโหดให้ สี่โตพี่น้องเราสิเฮ็ดสี่โตอีก
สี่ตัว ถือคนละตัวพอดี
ซุมนั้นเราก็สิ
ไอ้
เฮ็ดครึ่งเดียวพอเด้อพี่น้อง
กินผู้ละตัวพอเลยห้ามกินผู้ละหลายตัว <laughs> ตัวละ3 ท่อนพอละเออ เนี่ย
พี่น้อง
ปลาคอธรรมชาติปลาคอสดๆ
ผู้ใดทันได้เบิ่งคลิปไปเอาปลาเบิ่งเด้อพี่น้องพี่นพหว่านแหกับพ่อปอม
ตาบอดกับว่านถือแล้วครับ
ผมเก็บปลาอย่างเดียวมื้อนี้
ตาบอดกับว่านถือที่ปลาพวกนี้
เก็บปลา
เป็น
ปลาตาดีแต่ว่าคนตัวนี่ตาบดีมัน <laughs> โอ้ย
นี่แหละพี่น้อง FC ผู้ใดมาเล่นนำ
พ่อใหญ่ จะไปหาน้ำมานั่นติ อยู่พูนอยู่หม้องล้างถ้วย
เดี๋ยวเราสิใส่ไอ้นี่ก่อนพี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้
เดี๋ยวมื้ออื่นพาไปเล่นอยู่น้ำ
ใบมะกรูดก่อน มะขามเทิงมะขามสุกมะขามดิบ ใบมะกรูดนี่แห้งก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องใบมะกรูด
อิหยังพ่อ
นี่
อยู่หันละอยู่หันละ
ที่นั่นตำขวดออกเลย
ฮะ
หม้อเดือดแล้วหม้อเดือดแล้ว
เคยถือก
เดือดได้ที่บ่
ไปสิเด้แต่ก็ไปตัวละโล
เออ มันเคยไป มันเคยถือก
แม่น
นั่นละ มันเคยถือก มันเคยถือกมันจะรู้
เอาบักเขือเทศลงน้ำหน่อย
มันจะตำตีนแหปึ้งไปเลย
เต็มหม้อเลยพี่น้อง
แมนมันเคยถือก พอมันเคยถือตัว
เอาคือเหลืองหุยๆเป็นตาแซ่บแท้
มันเคยถือในบนซุกไปเล่นจนมาหลอนแปนฟังจนว่าแปนหมดอ่ะ
ปลามันหนานี่เด้อพี่น้อง มันเด้อ
ถ้าพวกเขาก็ไปกินร้อนที่เขาก็ถือ
ใส่เลย นั่นน่ะเต็มหม้อพอดีพี่น้อง
น้ำเยอะไหม
บ่
ลาบปลา
พี่น้อง สร้างเพิ่นสิขอปรุงเอง
จักหน่อยเด้อพี่น้องเย
สร้างเอ็มเราก็ใส่เดะล่ะ
อืม
เออเราใส่ เอาผงชูรสใส่บัดนี้ปรุงพร้อมเลยเรียบร้อยเลย
ปรุงรสบ่ใส่หลายดอก
<laughs>
มัน
เป็นจั่งใด
สินัวแล้ว
เทใส่ฝาก่อนก็ได้ตั่วจั่งสิรู้จักว่าน้อยหลาย
โอ้
โอ้ผู้นี้บ่กินผงชูรสหลาย <laughs>
ครับ พอแล้ว
แม่ใหญ่นุ่ยบ่อยู่บ่เป็นหยังดอก
เออเอาซิมเบิ่งดูบัด
ชิมเด้อ
โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้อง
โอ้
เป็นจั่งใด
พอดีเลย
แซ่บคักพอดีเลยแม่นบ่
แซ่บครับ
เอาผักขนาดเรามาใส่เลยบัด
ครับเดี๋ยวไอ้
ฮะถ้าใส่ตอนอีกจักหน่อยแม่นบ่
จักหน่อยก็ค่อยหว่านผักลงไปเนาะ
จ้า
ครับ
อื
อืมเดี๋ยว
ม
แหมตกปลา
เป็นตาดากหม้อบัดนี้เออ
ย่อเบิ่งย่อเบิ่ง
เออเทให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่
<laughs> เออ เอาซั่นดอกเอาถ้าพี่เอาลงออกนะผู้ใหญ่
ติ๊ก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 แค่ติ๊กบ่ติ๊ก
พร
ติ๊กิ
กๆว่าติเออ
คือสันไฮโลไหม
โอ้ได้แล้วพ่อ
<laughs> โอ
สุดติ่ง
๊ยพี่น้อง
กระดิ่งแมว
สุดยอด
เออ
ต้มปลา
ขอใหญ่ธรรมชาติ
ต้มปลานี่ก็ตำมะละกอจ้ะพี่น้องตำบักกอบักฮุ่งบ้านเราจ้ะ
ต้มใส่ข่าเหลียงก็แซ่บ
ครับ
แซ่บ
เดี๋ยวคนนี้ก็ไปหาหมอนี่
อันนี้ก้อยบักหุ่งครับพี่น้อง
อืม
พี่น้อง ตำบักหุ่ง ต้มปลาจ้า มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้
มาเด้อครับผม FC ทุกท่านเลยครับผมมากินข้าวกินน้ำนำกัน
นะครับพี่น้องครับ ต้มปลาคอใหญ่
โอ้มันเห็นผมด้วย
เห็นอยู่ <laughs> เปียง
เองเลย ดูมุมกล้อง
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งออกออกดูออกดู
โดนๆกินตำบักหุ่งเทื่อหนึ่ง
หยับออกก่อนหยับออกก่อน
พอก็
เด้อต้มปลาคอใหญ่
นี่เด้อ นี่ของ
เอาเลยเอาเลยผู้บ่ทันได้กินจักเที่ย
นี่เด้อ
เดี๋ยวผู้ใดหาได้ผู้นั้นกินตัว
บ่ยากบ่ยาก
นี่เป็นคน
<laughs> บ่ยากบ่ยาก
<laughs> บ่ยากบ่ยาก <laughs> เอาเลยยกหัวเลยยกหัวเลย
เอาเลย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 
เอา
บ่ได้ว่ากันบ่ได้ว่า
จัดให้จัดให้
ขอชิมมือเด้อพ่อเด้อ
เออ
ยกหัวเลยยกหัวเลย
เอาเลยครับเอาเลยเออ
กินเลยผู้อื่นบ่ทันได้กิน
คือคักจัง
บ่ได้ค่อยได้กินดู๋อะ
อืม
พ่อปอมก็พอดีลูกสาวโทรมา
อืม
จ้ะ
ก็เลยได้ติดธุระด่วนอยู่ว่าซั้นคุยด่วนอยู่เลยให้กินก่อนว่าซั้น
กับความธุรกิจธุระส่วนตัวอยู่ครับ
ครับผม
<laughs>
อู้
เป็นจั่งใด แซ่บคัก
ห้ามกินก้างเด้อ ห้ามกินก้าง
อืม
ประเทศไทยมาหากิน
บ่คอวันเฮาบ่ค่อยมีก้างอยู่บ่
แม่นบ่
อืม มันบ่คือปลาอิหยังอะ
น้าบอกไปสวยอยู่ประคองเฮามีก้าง
บ่มันสิมีปลาค่ออีกตัวหนึ่งคือเขาเอิ้นหยังเกาะปลาค่อที่ว่าเป
อัน็มุด
นปลาไอ้
ทางเวียงๆอ่ะ
เออนั่นน่ะ
ไอ้ลายแดงๆอ่ะ
กลางเสียมเยี่ยมเด้อ
โอ้
ปลาค่อเขาเอิ้นปลาค่อไอ้
โหประคองมันน่ะมันอันตราย
เอาสงบ่
ปลาช่อนงูเห่า
อืม
นั่นน่ะกิน
น้ำจืดบ่นี่
มันบ่
มันเป็นปลาช่อนงูเห่าน่ะแม่
จั่งว่ามันเป็น
ที่
เป็นสปีชีส์หนึ่ง
มันอยู่น้ำจืดเรารึทะเล
ขี่ได้เนาะเมียดหลังมันพาแล่นเด่นประคอง
โอ้เสียบ
ปลามันแซ่บใส่มันแซ่บ ครับ
จำนี่ก็อิ่มแล้วล่ะ
กินปลาคอนี่ตัวโล 2ตัวโล
กินหลายหลายแหน่ อย่ากินน้อยหลาย
แต่ไม่ได้กินใส่ถ้ามาบ่เด้
ให้ผู้ใหญ่ใหญ่แหน่ ผู้ใดมาอยู่นี่มีแต่ผู้ใหญ่ใหญ่เดะ
ผมไม่ได้กินใส่ถ้ามากินเนี่ย กินปลาคอ ผมกินข้าวไปกินฟังหนองได้ไปเด้อ เขาตอนเขาเผาท่านเบิร์ดมันอยู่วะ
หือ
เขาเผาเบิร์ดไปตอนนั้น ตอนอยู่ห้าไหม
มื้ออื่นมั้ง
มืออื่นไปได้มืออื่นมองเก้าน่ะ
ไปมาแล้ว
มองไปบนนี่ไหม
ครับ
มืออื่นไปทุกที่ไปอยู่หันก้อน มือตัวไปน้ำก้น มาไปทุกอยู่กับเฮียนนะที่ไปก่อน
คันหนาวก็อย่าฟ้าวข้ามไปก็ท่าเรือก่อน
มาตายแล้ว
หือ
ผมสุกหนาวว่าเป็น
น้ำมันบ่ลวกเหรอแม่
ไปดังไฟท่าติ
น้ำ เพียงแอวลงไหมแม่เพียงใส่บือนี่แม่
เออ อุ๊ย มันก็หนาวคือเก่าหั้นล่ะ ไปดังไฟท่าเด้อ
แต่สร้าง ไปเรียนหน่อยจะว่าไปจ้ะ
ครับ
ไปดังไฟท่า
มื้อนี้
ช่าง สิเอิ้นแต่ช่างเอ็มถึงตำบักหุ่งบ่นี่
บ่าย 3 ทุ่มมาบอกพระ
ครับ
เดี๋ยวแม่ตักให้
สุกว่า
บ่ยังแม่
ที่ม่านจอน
บ่เห็นแล้ว
ไปหาปลาอยู่หนองเด้อออกไปหาเพื่อนเนี่ยปะนะไปเว้ยว่าไปโถหนาวปะนี่วะ แต่บอกไม่เว้ยว่าไปได้ขอหนาวสิหรอกถ้าข่อยนอนอยู่เปข่อยตอนนอนอยู่เปแล้วเดี๋ยวนอนเปในโรงงานนี่ เฮ้ยถ้าข่อยนอนอยู่เปข่อยหนาวสิหรอก
จริงๆนะเรา
บอกตายข่อย
มันหนาวข้างนอกอยู่แต่ว่าเราไปข้างในมันบ่หนาวบ่หนาวปานใด
แล้วบอกวางเลยใช่ไหมบอกวางเลย เขาจะบอกวางเลย ไปหาเพื่อนซื้อผู้ไปซื้อกินไปกินเองหรอกครับ เจ้ามืออื่นที่ไปถ่ายญี่ปุ่นเด้อ
ไฟเขาในบ้าน
ถ่ายก็ไพ่ หรือมั่งกับไพ่ถ่ายเลย มั่งกับไพ่เฮาได้ปลาปลาไหลดิ ถ้าปลามัน อย่างไปมันติ่นใส่แหไปเลยล่ะ นี่มาแหพอแหกัดไว้แห แหจางเขียว
ป๊าด ตำบักหุ่งแซ่บอีหลีอะ
ครับ
มันแสบมันพูดตำแสบมันตำแสบนั้นหมูหุ้งแสบมันพูดตำ
แม่นๆแต่นำบักหุ่ง
บ่
อืม
แล้วกินมันก็แสบมันเนาะ
อืม ตำบักหุ่งใส่บักกอกเนาะ
อืม
เพราะแม่นี่ที่บ้านก็ตำหุ้งไม่ใช่ประกอบดิ มันตำบักหุ่งใส่ครกเด้
โอ้ย
อืม
นั่น
แม่น ใส่บักกอกมันตำบ่ได้มันสินั่นมันสิเหี่ย
ไปสู่ถึงนี่บ่นี่ผักแนวเจ้ามัก
อืมบ่อยากข้อยมักแนว
อืม แล้วมักกินกับตำบักหุ่ง
เนี่ย ข้อยมัก ผักชีลาวนี่มัก
ไปก่อน
มีไข่ไหม
อืม อืม
ไข่
เท่านั้นแม่
ไข่ปลาค่อ
นี่ใส่มันเอานี่
กินเลย
เนี่ยปลาค่อส่ำนี้แซ่บ
นี่ บอก
อันนี้เขาเรียกว่าแปะซะแม่นบ่
แม่
แต่ส่ำนี้ก็ต้ม
ตุกเปียสัก
แม่น มื้ออื่นไปได้มื้ออื่น เดี๋ยวไปถ่ายอยู่หนอง
พอไปได้บ่ต้องเอารถไปใส่เรือเดี๋ยวเขาจะเอา
เอาเคียงไว้นำเด้อเปิด
นี่คือมันจังไดประมาณนี้
โอ้มันแซ่บ อืม
อืม
ยอมรับว่าบักหุ่งเพิ่นแซ่บ
ครับ ครับ
บักหุ่งมันแซ่บ หมูมันกรอบแหม
ครับตำบักหุ่งกรอบมันแซ่บเบิดล่ะ
บ่ฮู้ ผู้สาวอบตว่ะ
อืม <laughs> นั่นยังรู้จักว่าอบต.มาอยู่หมู่บ้านนี่ยังรู้จักอีก
<laughs> มาอยู่แต่โดนแล้ว
ติ จักแล้วบ่รู้จักเนาะมันก็มาอยู่จักฮอดสาวอบต.เนาะ เออ
มาอยู่แต่โดนน่ะเซิงบ่มาซื่อเนาะ
เราบ่มีผัวหรอกแค่เรา
รู้จัก รู้จักผู้ใหญ่บ้าน
เราบ่มีผัวหรอกชายแซวเราเป็นคนกันนี่ เราเป็นลูกครึ่งนี่
คือ
เนาะอบต.ครึ่งบ่ชายครึ่งไม่ครึ่งบ่ชายครึ่งแม่หญิงแหน่นิดหน่อย
อืม ควร พ่อปอม
อืม
กำลังม่วน เดี๋ยวถามพ่อปอมแป๊บนึงนะครับ
เราอย่าเมาหยอกเว้าม่วนเฮาซื่อดอกเว้าหยอกเรา
เดี๋ยวพ่อปอมกลับมา
คือแก่ว่าอย่างนี้
ครับ เอาพ่อ
ครับ
งาน
เจ้ามาสาพ่ออย่างเดียว
ไปปลอม
สุขทุกคน
นี่
หัวก็
ว้ายหัวไง
ครับป๊าด
เสร็จธุระพี่น้อง
ผู้ใดมาหาได้ผู้นั้นกินได้ครับ
เนี่ยพ่อ
มีปัญญากิน
ไปหาได้
พ่อจงตับไว้พ่อ
มีปัญญากินบ่ป๊าด
ไป
มีตับพร้อม
หาได้ผู้นั้นกินนี่พ่อ
ครับ
ตับมันดิเนี่ย
มีตับพร้อม
ไปหาบ่ได้เขาบ่ได้กิน
นี่ผู้หาได้
โอ้ยผมได้มาแล้วหัวหนึ่งแล้ว
นี่ ผู้หาได้
พ่อเอาขึ้นเอาขึ้น
แต่มันกินยิบกินยอมซะแล้วกินหัวเดียวอิ่มมันนี่นะ
ผมได้แล้วหัวหนึ่งแล้ว เฮ้ย
กินคำเล่าหัวปุ่นนะ
พ่ออันนี้นะนี่ตับมันนะพ่อนี่ตับมัน
แม่มึงเอ้ยไก่เอาไปกินเราเครื่องเลย
เอา พ่อนี่ตับมันตับ
ครับผมโอ้ตับคำต้น
ว่า ไก่เอา น้ำขาวเข้าไปกินเครื่องนึงเห็นเลยนี่
พี่
ปืนมึงหลาบวะ
ซ้ำนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะพ่อกิน
พี่
พอแล้วพ่อพอแล้ว
ข้าวตัวกินข้าว
บดเลือกให้มึงนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วผมกลับก่อนนี่ครับผมสิฟ้าวเมียบ้านนี่บัดนี้
ว้าย
อืม
นี่แหละเพราะว่า
กลับก็ได้
แม่ไก่ที่ถิ่มกึ่ง
เฮา กลับไปหาอยู่หากินเนาะมันก็ได้อยู่ดิ
มื้อเช้า
เกี่ยข้าวอ่ะ
ครับ
มื้อเช้าไปพ้อกันหม้องเก่าพุ่นเด้อ
เออเออเออ
ของไอ้แนนมันหลายกว่านี้ของไอ้แนน
เอาจัดไป
ให้หน่อยบ่เอา
ของไอ้แนนบ่ทำนี่เราบ่กินหรอก
อืม
งาน นี่ของไอ้หลาเด้อไอ้แนนเด้อนี่
กงเดียวจอดบัด
เฮ้ยคือดมพ่อ
คือดม
อย่าเอาน้ำแช่ไว้เนาะ
โอ้
แม่ไก่เอาไปกินเครื่องนึงที่ถึง
ลีลาอีกตั้งไงล่ะ
สไตล์
แม่นอยู่แม่นอยู่
เอา
ยกโป้ยกโป้พ่อสองโป้สองโป้
นั่นนั่นนั่น
กินข้าวพ่อใหญ่บัด
นี่ สุดยอดเลย
กินถ่าเจ้าจะว่าอิ่มบ่
แซ่บๆพ่อ
มาเด้อครับพี่น้อง บ่แซ่บในป่าบ่ทันตายอยู่ตัวโนขึ้นมาเต้นลงเด้งๆอยู่ไหม
เบิ่ง
ท่านตายมันสิเปียพอกิน
เบิ่งแต่สีหนังมันเหมือนเฮาใส่ผ้าเหลือง
นาน
มันแซ่บ
อีหลีเด้มื้อนี้แซ่บอีหลี
แล้วชาวบ้านก่อนนานยัง
นก
ลืมซื้ออยู่ตลอดเด้
เขาใส่มะขาม
นั่นนกไหม ตึกเนี้ยตึกบ่ได้ถือพวกนั้นแต่ว่ามันบ่ได้ปลาจักตัว
แต่มันแบบ เข้าเคียงเลย
บ่สิได้ไปได้ปลาพออยู่สุกอยู่เหียพุ่นน่ะ
อื่น ไม่เสียนอนกินเนี่ยนะ
นอนคักโพด
วาย
สนุกกับเขาก็จนหมดนอนเหลือแต่กระดูกแจกๆอยู่
ตั้งแต่ผู้ห่างกับกว้างขวางพ่อ
เออ เอาซื้อไหม
เนี่ยว่ากว้างขวาง
กวงๆพุ่นน่ะ
กว้างขวาง ว่านขวางนี่กว้างขวางเพิ่นว่าข่อยมีว่าข่อยกว้างขวางพุ่นน่ะ
ไปตึกมักไว้บัดนี้ข่อย
ถ้ากว้างขวางก็หลันนี่เนาะ
ผมไปวานไว้บัดนี้ผมสามารถไปเขากอไผ่เนาะ
กว้างขวางก็กว้างขวางนี่เนาะ
กลับมางุ้ม คันบ่เป็น
ห่างไว้คือเก่าบ่ล่ะ
ด้านนกเฮานี่ ข่อยบ่ได้ป่า
ฮะ ห่างไว้คือเก่าบ่ล่ะ
ข่อยมุดบ่ได้
พ่อ
ทางไหนก็
ห่างแห ห่างไว้คือเก่าบ่ล่ะมื้อเช้าสิไปเอาดิ
นั่น
กว้างขวาง
แต่ว่า
นี่ล่ะพ่อคนกว้างขวางเฮ็ดหยังก็บ่น่าเกลียด
ไปฮอดย่างไปยามปลาค่อตัวหนึ่งเอดเลดอยู่นั่นแหม
แต่หัวก็ยัง
ฟุกเถอะว่า
เนี่ยตัวใหญ่เลย
แล้วไปเด้อพี่น้อง ฮะ
อือ
คนกว้างขวางเฮ็ดหยังบ่น่าเกลียดเด้พ่อ
ตัวนี้แหล้ว บัดนี้โดดเข้าอีก3 ตัวมีแต่รุ่นนี้รุ่นใหญ่หมด
แต่กว้างขวางน่าเกลียดเด้
เอา
เด้
เรานี่ตึงแฮบ่ได้ติปลาคอมีแต่ปลาโดดเด้
พ่อปอมได้ตัวหนึ่งกับตัวน้อยตัวหนึ่ง
ไว้ได้แหข่อยอยู่เนาะข่อยผู้กับดักข่อยอยู่สิกับดักข่อย
มันโดดเข้าแหเด้แม่
โอ้แม่น งุ่มได้อีก
งมได้ตัวหนึ่ง
มุดที่มุดอ่ะ
ใหญ่กับตัวหนึ่งน้อยแต่อัน
อืม
ปลานี่
นอกนั้นเข้าแหหมดเลย4 ตัว
ขันนกกวนนะครับนี่
เต่าแหข่อยแม่แม่ท้อง
มันจะบ่ค่อยจะแหเด้
เออ
ฮะแหข่อยดักไว้ไหม
เออ อืม
แต่ว่า วานน่ะถูกอยู่มันปิ้นเผาออก
แหมันลูกมันเบาหมด ตึกลงไปปุ๊บ
แม่นดอก มันปิ้นออกเด้แม่
ตึกลงไปปุ๊บ
ต่ำเลยดิ
บ่ คน
ไพ่ง่วยเลย
บ่คนมาหมานคนมาหมาน
อืม
แม่น
กันต้องไปสู้กันยังได้
แม่นอยู่ดอก
หมาตาบอดยังเข้าแหไปสู้กันเนี่ย
แม่นๆบ่เถียง
อันแหแหละแต่แหแหละไปกลางมันทั้งโคกแต่ก็ยังได้ปลาเนาะ
ตัวหนึ่งอยู่ต่ำ
แซ่บๆไปไงกันมา
ตำหู เหลือแต่ไข่เนาะ
แต่เบิ่งมื้อเช้านี่แต่เบิ่งมื้อเช้าไปอีกแล้วมื้อเช้าไปอีกแล้วไปสู้ไปถ่ายพุ่น
โอ้ตาย
ไปที่ไหลก็กัน
พอแล้วครับมื้อนี้ก็ได้เฮาก็ ไปหาอยู่หากินเฮาก็ได้มาเฮ็ดอยู่กินสิเด้อครับพี่น้อง ทำนั่นรถมึงรถแล้วว่า
ปลาตัวใหญ่
Engineer หรือว่า
Engineer น่ะย่อมาจากหยังไอ้นบ
พาตาบอด
แม่น
Engineer นี่แปลว่าจั่งใด
อะไรก็
Engineer
N N N N
Engineer คือวิศวกร
อา
<laughs>
Engineer วิศวกรนี่
อืม
ถ้าคือขันผู้นี้บ่สั่งคือบ่ได้เสร็จบ่ได้ มันเสร็จไปแล้วเขาก็คือนึกเอา
แม่น ถ้าบ่ถูกใจเรา
แม่น
เอากินข้าวก่อนพ่อใหญ่บัง
จะอยู่กับผู้นี้
แต่บอก
พ่อ
เขาหือบ่ได้เด้อพ่อเขาสิฆ่าเอาเด้อบัดนี้
พ่อพ่อ นี่
ข่าวบ่ได้
พ่อ
เสียบ่ได้เลยล่ะ
พ่อ พ่อพ่อ
ย่างไปบอกเขาหือเนี่ยต้องฟ้าวย่างหนีเด้อ
นี่ นี่เอาไปถ่ายเอานี่นี่
เออ
เอ
ถ้าไปยืนอยู่นั่นน่ะเขาฆ่าเด้อนั่นน่ะ
เร็ว
ขา
อย่างนี้ต้องเลี้ยวหลังพร้อมเด้
ครับมี อืม นี่
แต่ว่าสู้พ่อปอมบ่ได้ดอกหาอยู่หากินหมานดี
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังก็เด้ก่อนสิย่างหนีอะ
พ่อปองคนธรรมดาเนาะ
ไปเท่าได้บ่ชั่วโมงกว่าเนาะ เออมื้อนี้ชั่วโมงกว่าเนาะ ได้ปลาแปะ2 โล
อันนี้ว่ามุ้ยปากก็สามารถแล้วว่าแก้ผ้าไปเลยมึงบ่ได้ สนใจกันหรอกสว่า
ใส่เกงในยางเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นใส่แฟนเพิ่นไปเลย
กินข้าวไป
โอ้ วันนี้เขาก็ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนนะครับไปหาอยู่ให้กินกัน
ใช่เหรอ
บัดทุกคนนะครับ
เออไปแล้วไปแล้ว
เขาได้เอาป่าไปปล่อยบ่
บ่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ที่เจ้าของสระเฮ้
อืม
ประกอบโล200เด้
บ่ได้ปรับไม้กันติบ่นี่
ย้านหยังลูก
สิจับก็บ่กล้าจับนะไม่ไทยเดียวกันเนาะ
โอ๊ยบัดมาคือมาได้
ปลาบ่ได้ดอกไม่กินนำกันเนาะ
เอาครับ มื้อนี้ก็ได้เฮาก็ไปหาอยู่หากินก็ได้อีหลี
อืม
ก็ตั้งก็ถามมัน
มันไทยเดียวกันจับแท้แล้ว
เป็นจังได๋ว่า
ครับครับครับ
วิศวกรเฮาหรือว่านนบนี่ล่ะไปเห็นนำกันแล้ว เป็นไงได้ก็ได้บ่ได้ก็แล้วแต่แล้วซั่นว่า บ่เอาหมดถุงไปใส่
แม่น
ของแดงมันไม่หอยมันก็บ่ไปนำเนาะว่า
บ่คือกระทางแล้วมันเ
กินกินแหน่เห็นว่าก็ได้
โอ้
ป็นลมสีหนาวๆเนาะโตก็บ่อยากไปปานใดนี่แต่ว่าก็ไป
มันบ่คิดว่าสิได้
โอ้ยคันไปลงคันน้องไปสุกว่าคิดว่าสิบ่ได้อย่าไปคิดว่าสิบ่ได้ได้อย่างเดียว
ก็เลยบ่เอาถุงไป นั่นล่ะ
ถ้าคิดได้หน่อยให้ได้หลายนั่นล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปถ่ายอุ่นตะดึก ไปหาเด้อ
ไปแล้วเพิ่นเดี๋ยวแบกเครื่องสูบน้ำไป
ก็สร้าง
สูบเลย
เด็กซ้ำใด
ไปจอด ไปจอดลงเสียงหน้าเก่าน่ะ
แต่สมมาเราสิเป็นเด็กอีหลีนี่
อ่ะ ไปจอดลงของเก่าน่ะเอาเด็กตี 6พุ่นแหละพ่อ
เนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กเลยน่ะ
พ่อจักตี 6วัน
ที่หกที่หา
ที่หก
มันไม่ตี 6ตี 5ตี 4ตี 3นี่
ครับผม นี่แหละเราก็บอกน้องหัวมันกันเสีย
อืม
การไปหาอยู่หากิน เพิ่นก็บ่ได้ แพงหยังดอก ก็แต่ว่าเฮาหาได้
ครับผมคนกวางขวางดิ
เเอ้า กวงขวง กวงแล้วก็ขวงอีก
แม่น
โอ้ นี่ละ
กว้าง
อันตรายเด้ครับพี่น้อง
กว้างขวางบอกว่ามันกว้างขวางขวางนี่คือเขาเรียนจำได้ว่าขวางนี่คือว่ารู้จักพี่จักน้องเบิดน่ะนะ
เดี๋ยวเราไปกินเลยเนาะ เออ
ได้จักนาทีแล้ว
โอ้ย ว่าปองกับพ่อบ่เข้าใจเนาะ
นี่แหละครับชีวิต
ได้จักนาทีแล้ว
กว้างขวางกับกว้างขวางคนละอันนี่ว่า
คนบ้านเราเนาะอยู่แบบบ้านๆเราสิถือสากันบ่ได้เด้พี่น้อง
มันมีกว้างขวางกับกว้างขวางนี่พ่อ
โอ
ขวางนี่เขาเรียนจำ
้
เออ
คันขวางนี่คือบอกกับพี่กับน้องบ่ม่วนจังซี่นะ
ขวางทาง
กว้างขวาง
กว้างขวาง
มีกว้างขวางกับกว้างขวางนี่
มันมี
อันขวางนี่อันขวางมัน
ผู้เฒ่าให้ฟัง ทีหนึ่งเด้อ บักขวงบ่ลองพะนะ
เอา พ่อใหญ่
นั่นล่ะบอก
กินจักคำใหญ่ๆจักบาทซะก่อน
ขวงบ่ลองขวงครึ่งหนึ่ง
จังว่า เออ
รวม
พ่อดูตับมันนี่พ่
กินคำยังไงบาทด้วยนี่นี่
อดูตับปลายเบิ่งนี่แหมกล้องกำลังไทยแหม
โอ้เบิ่ง
ทำไมครับมัน
นี่นี่ไหมนี่ไหม
กลางแหน่เด้อล่ะเบิ่งกลางแหน่เด้อล่ะ
ว่าอย่างเรากลางเขาก็น้อง ไอ้ตบให้ดอกตบมันโป่งเลยกลางเลย
อืม เตะเลย
แม่น
นั่นแหละเอาใส่ให้น่ะ
วายเตี้ยก็ตายเบิดตัว เอาพ่อโอ
ใส่เอาใส่พ่อไอ้
้ ดูดพ่อดูดมันดังแห้งได้ดูมันดังแห้งจุ๊บ
นี่ปลานานี่นะ
ใส่หลายกินปลาคำใหญ่ตัวเนาะ
แม่น
ไส้มันสิแซ่บผมว่าเพราะว่ามัน
โอ้ตาย
โอ้นั่น
สิกินพวกปลา
มันปลา
ลงแก้วพอดี
หนองธรรมชาติมัน
กินพวกปลาน้อย
บ่ใส่พอดีใส่บุก
แซ่บอยู่ดอก
เมียน
หุ่งน้ำ
มันปลาธรรมชาติมันแซ่บอยู่ มันมันดิ
เนี่ยเขาเอิ้นว่าลูกชายหลายกินปลาคำใหญ่
เออ
คันบ่ใครจ้างก็บ่ได้กินปิ้งไก่
<laughs> เอาหั่นนี่พ่อใหญ่
เอาพ่อ
พ่
บอกพี่น้องเลยว่า
อบอกพี่น้อง
แซ่บครับวะ
บอกพี่น้อง
เดี๋ยว
ยกถาดสดได้พ่อยก
โอ้ยบอกนั่นเลยครับ
เราสดก่อน
ถาดสดดิ
เราต้องเบิ้ล3
อุ้ย
บัญชี
พ่อตัวเลี้ยงนี่อู้แม่นค่าเลี้ยง
ครับ
ผู้ใหญ่หยำนะห้าแขวว่าไม่ใช่ค่าพ่ออย่างอีก
พ่อตับขอเดือตับ
นั่นนี่มา
พ่อตับเอาไปถามผมนะผมกินเนี่ย
เออ
ผมอยากพอบอมกินเบิดก่อนเนาะ
เอาปลาก็มีตับเตียนี่
ผมสิเลยครับ
ตาย
บ่หนูหัวมันกันเด้อครับจะถือโทษโกรธเคืองเด้อ คือว่าคำใดเฮาเว้าบ่ดีกับพี่กับน้องก็
มื้อนี้เฮาหนาวบ่พ่อหนาวบ่
ขอโทษขออภัย
หนาวบ่นี่
อุณหภูมิตอนนี้
ผมก็หนาวแท้
18 องศาได้บ่
คันบ่มีน้ำร้อนจ้างก็บ่อาบน้ำ
ว้า
อาบน้ำ <laughs> ตอนนี้อุณหภูมิ18องศาเด้
เออ
เรามาเรียกในมือแม่ก็เรียกผู้เดียวเถอะ
สารคาม
<laughs>
เรียกอะไร
เอาพ่อใหญ่บัด
ครับบอกพี่บอกน้องพ่อ
ครับผมมื้อนี้ก็เว้าหนูหัวกันซื่อเด้อคำใดมันเว้า บ่ดีกับพี่กับน้องก็ขอโทษขออภัยเด้อครับมื้อนี้เฮาก็ไปหาอยู่กินกับ สร้างเฮานี่ล่ะ
สั่งนบสั่งนบ
เออสร้างนบ สร้างวิศวกรเฮานี่ล่ะ
มื้ออื่นเคลียร์ขามน้ำมื้ออื่น
นี่ครับ เฮาก็ไปแบบว่าไปซื่อเนาะ
อ๋อลองไปซื้อ
ถุงพลาสติกใส่ปลาพี่น้อง
โอ้ เพิ่นสุก็เลยว่าถุงแดกกับมึงคือบ่ไปเพิ่น
ใส่ถุงหิวเนาะป่าง
ข่อย ก็ย้านข่อยบ่ได้ แต่ว่าไปเพิ่นได้อยู่ไป
อุ้ยสั่งเฮาเองบ่ได้ปานได้สั่งมันหลายกระดอก แต่ผู้ไปเอาฝีมือบ่ซั่นล่ะ
นี่เฮาก็สิ ขอบคุณคน FC หมดสุขทุกคนนะผมก็สิลาจากพี่ตอนเกินเด้อครับเพื่อสิไปไสมาไสก็แล้วแต่เด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็สิเข้าว่าสวัสดีครับจากพี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ